โอเค อ่า พี่มองออกแล้ว พี่คูณ t เข้าไป คูณ dt เข้าไป ทั้งสองฝั่ง มันจะเหลือ f dx เท่ากับ dk มองออกไหมพี่มองออกแล้ว โอเคนะ ตามทันเปล่า สองสามบรรทัดเอง ตามทันนะ ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น พี่ integrate สองข้างเลยคราวนี้ สองฝั่งเลย ก็จะได้ f dx เท่ากับ dk โทษ โทษ integrate dk k ศูนย์ถึง k x ศูนย์ถึง x ได้อะไรครับ ได้ f x ลบ x ศูนย์เท่ากับ k ลบ k ศูนย์ อย่าลืมว่า f เราเท่ากับลบ mg f เราเท่ากับลบ mg ถูกป่ะ ใช้ใช้รูปเดิม เพราะงั้นพี่ลากมาแทนจะได้ลบ mg x ลบ x ศูนย์เท่ากับ k ลบ k ศูนย์ น้องอาจจะมองไม่ออก
ค่ะ
จ้าจ้าเห็นแล้วจ้า โอเค น้องอาจจะมองไม่ออกสมการนี้คืออะไร มองออกเปล่า เล็งดีๆ เล็งดีๆ โอเค มองไม่ออก เขียนอีกบรรทัด ลบ mg x บวก mg x ศูนย์เท่ากับ k ลบ k ศูนย์ มันก็คือ มันก็คือลบ u บวก u ศูนย์เท่ากับ k ลบ k ศูนย์ มองออกยัง ยังอีก ย้ายข้างมันคือ k ศูนย์บวก u ศูนย์เท่ากับ k บวก u คืออะไรน้อง เขาเรียกไอ้นี่ว่ากฎอนุรักษ์พลังงาน
เยส
เขาเรียกกฎอนุรักษ์พลังงาน มาจากไหน ถ้ามึงไล่ไล่ขึ้นไปข้างบน
ไล่ขึ้นไป
เย่ F เท่ากับเอ็ม
โคตรไกล
เอ ไอ้เหี้ยสามตัว มาได้ไง
ครับเดี๋ยวขอขอขอจด
อย่างที่น้องเห็นเลยครับ
นิวตัน
ก่อนครับ
เชิญเชิญจด
เขาเก่ง
อ่ะ โมต่อ สังเกตแล้ว กูบอกแล้วสมการมันยิ่งใหญ่
สมการมัน
มันไม่ใช่คนแล้วนิวตันอ่ะ
ใช่ เห็นไหมมันเก่งจริง มันเก่งจริง นี่แค่เป็นแค่ส่วนน้อยนะ อืม ส่วนน้อยของสมการ พี่พยายามนำ
แม่งเข้า
อย่างยุคใหม่เขาก็เรียก ไอน์สไตน์ใช่ไหม ไอน์สไตน์ E เท่ากับ mc square อย่างนี้แหละน้อง สมการเดียวมาได้ปุ๊บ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 สามตัวเห็นไหม E เท่ากับ mc square เหมือนกัน
มา กินอาหาร
แม่งมาได้ไงวะ
แตกได้เต็มเลย
แม่งวันนั้นนิวตันแม่งน่าจะไปนอนใต้ต้นทุเรียน
นิวตันน่าจะอยู่เมืองไทยจะได้ตาย
น่าจะสดตก
ตายเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ตายเลย
เฮ้ยถ้าไม่มีนิวตันไม่มีแคลคูลัสนะตายห่าเลย
เอ อ
ใช่ใช่ใช่
แม่งไม่ต้องเรียน
โอ้มึงคนเดียวเลย
นี่ ถ้าไม่มีนิวตันมีรถขับไหมเนี่ย อ่ะ
มานั่งเกวียนกันก็ได้
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
ครับ
เฮ้ยแม่งก็ใช้ทฤษฎีเหมือนกันอีก
อ่ะโจทย์เสร็จยังจริงๆเชิญครับขอโทษครับเชิญครับอ่ะโจทย์โจทย์โจทย์
ยังค่ะ
อย่าเพิ่งพักนะ คือเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำไม่เป็นไรเพื่อนไปเข้าห้องน้ำแต่อย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่ปล่อยให้ไปเข้าโอเคป่ะมีอีกนิดนึงอีกหน้าหนึ่ง
เดี๋ยวขอจดก่อนครับ
อีกหน้าหนึ่งแล้วก็พัก
ยาวเลย
อ่ะสังเกต นี่คือกฎอนุรักษ์พลังงานมาจาก F เท่ากับ เอ็ม เอ ตอนแรกน้องได้กฎการเคลื่อนที่สี่สมการมาจาก F เท่ากับ เอ็ม เอ มีขนมให้กินบ้างดิหิว
สอง
พี่ค่ะ
แบ่งกันดูแล้วอ๋อร่วมสาบานนะเฮ้ยได้นะได้นะ
พี่พี่ดูบ้าง
ขอบคุณมากครับขนมปัง อ้าว ไม่โกหกอ๋อ
พี่ขาอยากเป็นพี่เหลียงสองค่ะหนูขอ
ขอโทษครับปัดปัดอ้าว จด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  นี่คือกฎอนุรักษ์พลังงาน มันมาจาก F เท่ากับ เอ็ม เอ ถูกปะ
สุดยอด
แล้วแล้วแล้วเราได้กฎอนุรักษ์ไอ้กฎกฎการเคลื่อนที่สี่สมการจาก F เท่ากับ เอ็ม เอ เหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ ระบบที่มี F เท่ากับ เอ็ม เอ น้องใช้สมการ F เท่ากับ เอ็ม เอ น้องจะมีกฎการเคลื่อนที่สี่สมการมีกฎอนุอนุรักษ์พลังงานตามเข้าไปตลอด พอเข้าใจปะพอเข้าใจที่พี่พูดไหม
มันคืออันเดียวกัน
เหมือน F M A F เท่ากับ เอ็ม เอ เป็นพ่อ ไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นลูกและไอ้เหี้ยนั่นเป็นลูกอีกสี่คนเวลาเจอ F เท่ากับ เอ็ม เอ พ่อไปไหนลูกไปด้วยสี่คนกับไอ้นี่ห้าคน
อ๋อ
โอเคนะ จะมีลูกส่วนน้องจะใช้ลูกหรือไม่ใช้แล้วแต่น้องพอเข้าใจนะอืมโอเคใครจดไม่เสร็จขอเสียงหน่อย
แป๊บนึงแป๊บ
โอเคเชิญครับ
คือลูกสี่ตัวแรกเลย
ไอ้สูตรเยอะๆมันมาจาก F เท่ากับ เอ็ม เอ
ใช่
คือลูกสี่ตัวและอีกหนึ่งคือไอ้นี่
อ่ะเดี๋ยวมีอีกหน้าหนึ่ง
เก็บ เออ
โอเคนะโอเคนะมีใครจะตั้งแต่แรกถึงนี่ถามไหม <laughs> พี่รู้สึกกังวลใจมากเลยเวลาไปประเมินออกมาว่า พี่ครับเร็วไปผมไม่รู้เรื่องเลยหลับดีกว่า
อันนี้คือพี่พิสูจน์สูตรที่มา
อ่า นั่นแหละเสร็จแล้วพี่พี่กังวลใจมากเลยว่า
พี่จะเจอ
ทำยังไง คือคนชมพี่ก็มีคนนั้นแต่ว่าพอพี่อ่านคนที่พูดอย่างนี้แล้วพี่พี่กังวลใจไงเฮ้ย แล้วมึงไม่ยกมือถามวะ จริงๆนะพี่พี่รอจริงๆมึงถามกูก็ตอบ ทุกคนเลยมึงถามทีละคนกูก็ตอบทีละคนกูมีตั้งหกชั่วโมงเรื่อยๆเพราะเวลาพี่เดี๋ยวพี่ก็เอาไปโม้อยู่ดี เรื่องปกติอ่ะโอเคนะ
แป๊บเดียว
ไอ้เหี้ยเนี่ย จดนานจังวะ
ก่อนพิสูจน์สูตรเนี่ย
วัสดุ
ไอ้มีมันมีสมการอื่นที่หยิบตัวพิสูจน์สูตรที่ไปใช้ป่ะ
มีเยอะแยะนี่แค่ตัวอย่าง นี่คือบทนำตัวอย่าง อ่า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 โอเค โอเคพร้อมแล้ว หน้าต่อไปนี่หน้าที่ห้าจัดไปครับหน้าที่หก เย็ดมา
เดี๋ยวกินอีสองอัน
อ่ะ
ตกมาได้
ไหนๆก็แล้ว อ่ะ นิวตัน รอ
รอ
กดมัน
มันรออะไร ไม่รู้เหมือนกัน
ร้อยวันเรียนอ่ะ
อ่ะกฎของนิวตันมีกี่ข้อ สามข้อ อย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับ เวลานั้นหลับตบหน้าตัวเอง ตบเลย บอกบอกข้างๆบอกข้างๆตบกูหน่อย
ให้ตบเปล่า
หนูว่ามันควรจะหลับตลอดกาลนะคะ
แต่ถ้าอยากหลับก็หลับไปเลยไม่เป็นไร
กลางหมูคงค้าง
เออพี่ไม่กวนจริงๆพี่ให้น้องหลับอ่ะกฎของนิวตันข้อแรกคืออะไรครับ
Law of inertia
ฮะถูกเว้ย
เฮ้ยมาเป็นอังกฤษอ่ะ
เออไอ้เฮียนี่แม่งมาเป็นอังกฤษ กูอึ้งเลยรอเออถูกถูกอ่ะมันคืออะไร
ความเชื่อ
เชื่ออีก
นิวตันเชื่อ
อ่ะข้อหนึ่งสัญลักษณ์มันคือ
ซิกมา F
มา F ศูนย์
แปลว่า
แม่งศูนย์
วัตถุทุกอันมีความเฉื่อย
อืมวัตถุทุกอันมีความเฉื่อย ไม่ใช่น้อง
ดีใจแล้วเนี่ย
น้องพูดถูกวัตถุทุกอันมีความเฉื่อยแต่ไม่ใช่ข้อแรก
เมื่อกี้วาดฟินไปแล้ว
ปิดแล้วจริงๆวัตถุทุกอันมีความเฉื่อยความเฉื่อยคืออะไรมวล มาจากมวลวัตถุทุกอย่างมีมวลมีความเฉื่อย แต่พี่ถามว่าซิกมาเท่ากับศูนย์แปลว่าอะไร
นิ่ง
อ่ะ
เคลื่อนที่
น้องจดเองนะพี่ก็พูดไปมันก็คือสภาวะการ
ทิ้งตัว
กูคิดคำพูดแล้วหนึ่ง ซิกมา F เท่ากับศูนย์มันคือสภาวะที่วัตถุ คงสภาพการเคลื่อนที่หรือการสมดุลไว้ ถ้าน้องเรียนภาควิทย์ฟิสิกส์ หรือพี่ๆวิทย์ฟิสิกส์มาฟังพี่พูดงี้อาจจะตบพี่ได้ เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
เพราะว่ามันมันมันเป็นคำพูดที่อาจจะไม่ถูกต้องทุกคำนะแต่พี่พูดให้น้องเข้าใจมันเป็นสภาวะที่มันคงสภาพ ของการเคลื่อนที่ไว้ก็คือมันจะเคลื่อนที่ด้วย v คงที่เสมอความเร็วคงที่ตลอดถูกป่ะถ้าไม่มีแรงกระทำอืมหรือถ้ามันอยู่นิ่งๆเหมือนปากกาหยุดหยุดหยุดกับพื้นถ้าน้องไม่ไปเตะมันไม่ไปดีดมันมันก็จะอยู่นิ่งๆโอเคป่ะ โอเคนะอ่ะต่อ พี่ติดไว้ก่อนนะเว้นที่ไว้นิดนึงข้อหนึ่งติดเว้นที่ไว้นิดนึงอ่ะข้อสอง F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ พี่อย่าเขียนซิกมาไว้ก่อนแล้วกัน F เท่ากับ เอ็ม เอ โอ้หนักหนักหนักซิกมา F ก็ได้ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เบื่อแล้วเริ่มเบื่อแล้วตัวนี้
กลับไปอ่าน
อ่ะเรียนโมเมนตัมมาแล้ว ใช่ปะซิกมา F คืออะไร เอ็ม เอ แล้ว นิ่งชิบหายแล้วอ่ะ A คือ dv by dt ถ้าน้องแยกกฎลูกโซ่ แล้วน้องเทียบบล็อกบน มันคืออะไรน้อง เอ็ม ดี วี คือ ดี พี P เท่ากับ เอ็ม วี เอ็ม ดี วี ก็ต้องคือ ดี พี by ดี ที นั่นเอง เพราะฉะนั้นนิวตันข้อที่สอง นี่ต้องมาทั้งบล็อก มีตัวหลังด้วยนะ ไม่ใช่แค่ เอ็ม เอ อย่างเดียว มันคือ ดี พี by ดี ที ด้วย
ครับ dp by dt คืออะไรครับ
อัตราการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมขณะใดๆ คือแรง อืม โอเคนะ อ่ะ ยังไม่จบ F เท่ากับ ดี พี by ดี ที น้อง มันบอกอะไรเราอีก ไม่รู้ ก็จัดรูปมันคูณ ดี ที เข้าไป อีกแล้ว อ่ะ F dt เท่ากับ dp พอจะมองออกไหม ถ้าพี่ integrate สองฝั่ง F dt เท่ากับ integrate dp p ศูนย์ถึง p t ศูนย์ถึง t ก็จะได้ F t ลบ p ศูนย์เท่ากับ p ลบ p ศูนย์ คอนเซปต์เดิมตัด t ศูนย์เข้าไป โอ้ยพี่เขียนตัวใหญ่ไป สงสัยต้องมีอีกหน้า ข้อสามไม่พอ F t เท่ากับ t ลบ p ศูนย์คือ t ลบ p ศูนย์คือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัม เรียกว่า เรียกว่าการดลจำได้ปะ การดลตัวแปรคือตัว J น่าจะใช่นะถ้าพี่ เพราะงั้นกฎข้อที่สองเราจะได้สมการการดลเข้าไปด้วย การดลอยู่ในกฎข้อที่สอง พอเข้าใจปะ อืม มาอีกแล้ว อืม ข้อที่สอง กฎข้อที่สองนิวตันได้สมการได้เนี่ยสมการการดลมา โอเคนะ โอเคนะ เชิญครับ เชิญครับ เข้าใจไหม เข้าใจใช่ไหม ย้อนไปดูข้อที่หนึ่ง เรารู้แล้วว่าซิกมา F เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นซิก เพราะงั้นซิกมา F คืออะไร dp by dt ใช่ไหม ต้องเท่ากับศูนย์ด้วยข้อแรก อ่า เพราะเรารู้แล้วว่าซิกมา F เท่ากับ dp by dt ถูกปะ อืม อ่ะ สองข้อแล้ว <laughs> อืมอืมอืมจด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 ทันนะ ข้ามได้ยัง ไปต่อได้ยัง กูข้ามนะ ปึ๊บ อืม พี่ฟังเสียงไงว่าจะมีคนด่าเปล่า
พี่อย่าลืมเขียนเลขหน้า
หน้าเจ็ด ข้อสาม เอ้ย ขอโทษ กฎข้อที่สาม ไม่ใช่หน้าสาม กฎข้อที่สาม จำได้ไหมคืออะไร
แรง
แรง action เท่ากับ reaction เข้าใจความหมายนี้ไหม แรง action เท่ากับ reaction action เขียนไงวะ A
A I O N
ตัวอังกฤษ
โอ้ยสีตัวใหญ่มาก
อังกฤษพี่ไม่ค่อยแข็งแรง
Reaction
ตัว C
สี่สี่
อ่ะ action เท่ากับ reaction เขียนเป็นสมการได้คือ
พอแล้วไอ้สองคนนี้
action เท่ากับ reaction รู้เปล่า น้องต่อยกระดาน
น้องต่อยกัน กระดานก็ต่อยมือ
กระดานต่อยเรากลับ
อ่า เหมือนเหมือนกระดานมันต่อยเรากลับ เราส่งแรงเข้ากระดาน ปุ๊บ มันก็จะมีแรงจากกระดานส่งเข้าที่มือขนาดเท่าเดิม น้องยิ่งต่อยแรง น้องยิ่งเจ็บ น้องยิ่งต่อยเบา น้องก็จะเจ็บน้อยกว่าการต่อยแรง ถูกไหม เพราะฉะนั้น
ต่อยกลับ
มีแรงขนาดเท่าเดิม ตีกลับมาแต่ทิศทางตรงข้าม เพราะฉะนั้นพี่เขียนตัวแปรง่ายๆ เอฟ หนึ่ง เท่ากับลบสองอ่ะ มันบอกอะไรเราต่อ
เท่ากับ F A
บอกไปแล้วว่า
เอ็ม เอ
เอ็ม เอ ใช่ไหม ถ้าพี่เขียนงี้คงไม่งงนะ
ลบเอ็มเอ
ดี วี by ดี ที เลยแล้วกัน
โอเคครับ
โอเค น่าจะคุ้นแล้วนะ เอ่อ คูณ ดี ที เข้าไป พี่คูณ ดี ที เข้าไป น้องจะได้ เอ็ม หนึ่ง ดี วี เท่ากับ เอ็ม สอง ดี วี
ครับเครื่องหมายลบมันไม่ต้องใส่
ใส่ใส่พี่ลืม พี่ลืม พี่ลืม โอเค ถึงนี่แล้ว integrate ทั้งสองฝั่ง integrate เอ็ม หนึ่ง ดี วี เทียบ วี ศูนย์ ถึง v เท่ากับลบ integrate เอ็ม สอง ดี วี เทียบ วี ศูนย์ ถึง v เกิดอะไรขึ้น integrate ได้ integrate เป็น น่าจะเป็นทุกคนแล้วนะ ลบ เอ่อ จัดรูปหน่อย ก็คือแตกเข้าไป ก็จะได้ เอ็ม หนึ่ง v ลบ เท่ากับลบ เอ็ม สอง v บวก เอ็ม สอง วี ศูนย์ อืม มองออกไหม
เหมือนจะเรียนเมื่อเช้า
มันคือย้ายข้าง มันคืออะไรครับ คืออะไร คืออะไร เขาเรียกว่า
กด อนุรักษ์โมเมนตัม
กฎอนุรักษ์โมเมนตัม มาจากกฎข้อที่สามของนิวตัน โอเคนะ กฎอนุรักษ์โมเมนตัม น่าจะคุ้นแล้วนะ มันมาจากกฎข้อที่สามของนิวตัน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีการชน กฎข้อที่สามอ่ะ อืม ก็จะมีการมีกฎอนุรักษ์โมเมนตัมติดไปตลอด พอเข้าใจใช่ไหม อ่ะ กฎสามข้อ โอเคนะ เข้าใจสมการนี้นะ เข้าใจนะ อ่ะ พัก เชิญครับ
ไม่อยากลุกเลย
อ่ะ พัก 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 ได้เวลากินข้าวเหนียว อ่ะ ฟุกกันแล้วข้างหน้า ข้างหน้าฟุกกันแล้ว เชิญ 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 ห้องน้ำเชิญ เชิญ เชิญ ไปล้างหน้าซะ ใครง่วงก็ล้างหน้าซะ อ่ะ พี่รอ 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 เร็วๆนะ เชิญ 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 ใครจดไม่ทันจะเอาไอ้ส้นตีนเจ็ดแผ่นนี้ไปดูไหม แป๊บหนึ่งนะ รอเพื่อนจดก่อน
นอนใต้ต้นทุเรียน
เออนอนได้ต้นทุเรียนตกมาตายเลย แม่งโง่ไม่อยากใช้เลยค่ะ
เล่นตั้งแต่สามสิบห้า ใครเอาไปอ่ะ สามสิบห้าสามสิบห้า
ฮะ
ก็เหลือสามสิบห้าเนี่ยกูต้องเข้ามาเก็บ
อ้าว
ที่ขอแบบหน่อย
ดาวเว้ยไม่ไหวแล้ว ไม่อยากโวยวายเฉย
เอา ใครจะเอาแปดแผ่น
กบค่ะ
อ้าวดาวดาวดาว ไม่อ่ะเขาสวย
อ่ะยืดเส้นยืดสายยืดเส้นยืดสาย โอเค โอเค
จัดมาสักหนึ่งผลงานเพลง
เจมร้องเพลงให้ฟังหน่อย
โอ้โห พี่ให้พี่ร้องเพลงเหรอ ไม่ไหวว่ะ เออ พี่ร้องเพลงไม่พอ
โอ้ยเจ็บ
เสียงแย่มาก
ไม่เชื่อหรอก
เฮ้ย เราเตรียมการแสดงยัง
วันนี้ไงวันนี้
อะไรวันนี้แหละ
วันนี้เย็นนี้
อะไรวันนี้แหละ
เล่นกันวันนี้เลย
อะไร อะไรไม่บอกดูนี่ ไม่ว่า
ให้หนูเป็นดาราแสดง
โอเคได้เลยสวยมาก
เป็นตุ๊กกี้
เฮ้ยมีเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปซื้อแล้วซื้อไปใช้
มีเขียน
ไหว
ด่าใคร ด่าตัวเองใช่ไหม
เออเมื่อวานเล่นชั่วโมงเลย
ได้เงินหมดไหม
ยังเลยเฮ้ยเมื่อวานถึงแล้ว
อ่ะใครไม่เข้าใจอะไรเดินมาถามได้นะ
วันนี้ยังไม่ถึง
จะตั้งใจเล่น
ไม่ว่าคุยโทรศัพท์อ่ะถึงเลย ว่าคุยไม่ได้ใช้ถึงเลย
ที่มันเป็นแม็กอะ
คุยโทรศัพท์ว่ามึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเงียบทำไมเดี๋ยวกูเล่นเกมอยู่
เจฟ
ใช้เน็ตไปเท่าไหร่อะ
นะ
ชื่อชื่อชื่ออังกฤษตัวเจฟเขียนไง
ใช้เราใช้แค่นิดเดียวอ่ะ แต่ว่าแต่ว่าเราใช้ unlimit แล้วเดี๋ยว
ตัวไหนอ่ะ
พีเฮดไปเลยเจฟ
พี่เอาอีเมล
เออ
เฟซบุ๊ก
ไม่ไม่ถึง
อีเมลเฟซบุ๊ก
เจ เอ
เฮ้ยไปตั้งนี้พี่เจฟ เอฟ ซี
อย่าไปกลัว เอ เอส คือขายเขาดีจริง เครือข่ายที่ดีที่สุดของหมิว เอ เอส สาม จี แกว่าว่าว่าแก
ไม่ชอบ
ที่แม่
แข็งจริง
เออ
มันเหนื่อยเว้ยเหนื่อยมากเว้ยมันเหนื่อยแบบมันเหนื่อยมันแบบ
แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้มันแข็ง
แต่ว่าเราขำเว้ยเราก็ขำอยู่คนเดียวเราเห็นว่า
ในส่วนงาน
add เฟซบุ๊กไปพี่จะตอบกดไลน์ป่ะ
ก็ต้องดูก่อน
ต้องดูก่อนว่างั้น
add มาทำไมเนี่ย
นะ
ทีคำแรกเลยรับปุ๊บ add ทำไมเนี่ย
แอดพ่อมึงเหรอ
หาพ่อ
อะไร โอ แอล โอ add จำเฮียอะไร
หาพ่อ
พ่อมึงเหรอ
น้องเห็นแล้วเหรอ อ๋อเห็นที่ไอ้ไว้มัน add พี่มาเหรอ มันมันน้องภาคอะ add มาดูรหัสเพื่อนพี่กูหน้าด่าไหมล่ะ พี่อะ
อันนี้ใครได้อะ
ไว้โดนด่า
อ๋อว่ากัน
พี่เสกครับ พี่เสกอยู่เปล่า พี่เสกรบกวนให้เด็กเข้ามาทีได้ไหม ขอบคุณมากครับ
เอาคุณพี่เสกเหรอ
อ้าวพี่ อ่ะพี่เอฟสวัสดีค่ะ
เพราะฉะนั้นจัดไป พี่อีฟชื่ออะไรคะ
อ้าวจะถามทำไมเนี่ย
เออพี่หาใคร
ของกู เดี๋ยวนี้พูดมึงกูเออได้จำไว้
ไปมึง
เออหมดเวลาไปชั่วโมงครึ่งแล้ว
อะไรของมึง
ได้อะไรบ้าง
โคตรเร็วเลยพี่ห้าหน้าเอง
ได้เต็มเลย
ยังไม่ได้เข้าเรื่องกูเลยเนี่ย
โอ้ sigma S เท่ากับ M A อะ แม่งสูตรเดียวรอบไปชั่วโมงครึ่ง
อืม
เพื่อนไปกินหมูกระทะยี่สิบสี่ได้โมง
สาม
เลี้ยงเลี้ยง
สาม
ยี่สิบสามเหรอยี่สิบสามยี่สิบสี่สอบไหมเหรอ
มึงไม่ปรึกษากูเลย
ยี่สิบสามมายี่สิบสี่สอง
ไปไปไปก็ไปได้ไม่เป็นไร เปล่ายี่สิบสี่พี่พาน้องพี่ไปแดกเหล้าหน่อย
เอ้ยหนูไปด้วยดิ
เขาไม่ให้
พี่ขามันเข้าไปเข้ายงยูทูบหมดแล้ว
ไม่ได้พี่ไม่แคร์ รู้ไหม
เขาไม่เห็นหน้าพี่
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ไม่เห็นหน้าเลยแล้วเจฟฟี่เลย
เจฟฟี่
ฟังเสียงก็รู้แล้ว เออ รู้ไหมพี่โดนด่าทุกวันอ่ะ
อย่าไปแคร์
อืมพี่โดนด่าทุกวัน โดนด่าแบบว่าเนี่ยอย่างเงี้ย นะนะไวเนาะ ไอ้สัตว์ วันนั้นตั้งแต่ต้นต้นค่ายเลยพาเหี้ยไว้ไปแดกไปล่าเสือมา รู้จักว่าล่าเสือ
คืออะไร
หลังมอ
ลีโอลีโอเสือไปล่าเสือมาเฮียยิงยิงมาลังนึง ปุ๊บ วันรุ่งขึ้นกูโดนเลย พาน้องไป คือที่พามันไปมันเป็นน้องภาคพี่ แล้วมารหัสหนึ่งหก เพื่อนพี่รหัสหนึ่งหกอยู่แถวนี้ไงพาน้องไปเจอกูหน่อยดิจัดไปครับลากไปยิงเสือกันตุ๊บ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  วันรุ่งขึ้นแล้วก็พามันมาส่งของมันอยู่หอในไงแล้วมันจะมีเช็คชื่อแล้วมาไม่ทันเช็คสามทุ่มมาสี่ทุ่มกว่ากูว่ากูพามาเร็วแล้วนะ ไม่ทันโดนเลยวันรุ่งขึ้นกูโดนเลยโดนเลย โดนด่า แต่ไม่เป็นไรพี่ไม่สน
ใครด่า
จริงๆใครด่าก็รุ่นพี่แหละพี่ไปบอกคือเขาเป็นกฎว่าน้องทุกคนที่มาค่ายเนี่ย คือเขารับรับประกันความปลอดภัยไว้อะเข้าใจป่ะก็เลยยังแบบห้ามห้ามจริงๆว่าห้ามให้พี่พาไป ก็ห้ามก็นะก็อย่างที่กูเห็นนะ เพื่อนพี่โทรมาปุ๊บกูก็ลากมันไปเลย ไม่คิดเลยว่าก็โดนเลย
พี่ไปดูแลให้
ก็อย่างนี้แหละพี่โดนแล้วพี่ก็โดนด่าหลายๆเรื่องอ่ะพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> แล้วเขาด่าด่าแรงด่าแรงไม่เป็นไรแต่กูไม่สนนะ
ชอบพี่เหรอ
อ่ะมากันพร้อมหน้าอย่าง อ่ะนี่ชื่อพี่เฟซพี่เบอร์โทรเฟซ add มาได้นะ เออแต่ว่าเบอร์โทรโทรมาก็ได้แต่ว่าตอนหลังห้าทุ่มไปพยายามอย่าโทรมา อ่าพี่เมาอยู่เดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง จริงนะเนี่ยพูดจริงไม่ได้เราเลย หลังห้าทุ่มถ้าเป็นไม่ได้อย่าโทรแต่ก็โทรมาได้ เพราะว่าเพราะสักตีหนึ่งนี่มันหนักไง หัวหมุนแล้วแต่ห้าทุ่มยังพอคุยรู้เรื่องอยู่ อ่ะ นี่
ห้ามห้าม
อ่ะ
พี่กินทุกวันเลยเหรอคะ
อ่า บอกไม่ได้
ร้านไหน
อ๋อร้านไหนเหรอกินพี่ก็กินบ่อยอ่ะ
อ่ะร้านไหนครับร้าน
เมื่อก่อนคือช่วงเนี้ยพี่กินเกือบทุกวันแล้วมาสอนมาสอน เพราะว่าพี่ดูบอลไงดูบอลเกือบทุกคืนแทงแม่งรายวันรายวันรายวันก็ไปตามดูเขาหน่อย อุ้ยเขาห้ามบอกเลย
ไม่เป็นไรครับ
เออกูไม่แคร์ เย่ ใจสัตว์อ่ะ อ่ะ อ่ะแล้วทีนี้ทีนี้ทีนี้นั่นแหละก็กินก็ก็บ่อยแหละแต่ เออช่างมันเถอะนะแล้วแต่คนอ่ะ คุยก่อน ตั้งแต่ต้นชั่วโมงถึงเนี่ย รู้เรื่องไหม
เรื่อง
เย้ได้อยู่ได้อยู่เก่งเก่งเก่ง
ทำ
แต่กูนี่มันโคตรโง่ไม่เห็นรู้เรื่องเหี้ยเลยมันมันกาเกณฑ์อย่างเดียว จริงๆอ่ะโอเคโอเคมีอะไรถามได้นะ อ่ะพี่บอกแล้วว่าที่พี่สอนเนี่ย คืออยากให้น้องชิมลางเข้าใจไหมเห็นว่าพี่สอนยากให้พี่สอนง่ายๆ ไม่ใช่เรื่องยากเลยพี่ทำได้อยู่แล้ว แต่น้องเอาง่ายๆน้องต้องเข้าใจว่าทำไมน้องถึงต้องเรียนฟิสิกส์ ต่อจาก ต่อในมหาลัย เพราะว่าน้องคิดดูถ้าน้องยังเอา ฟิสิกส์มปลายแนวคิดเดิมๆความคิดเดิมๆน้องจะเห็นสมการมันคุ้นๆสมการเดิมๆแต่ถ้าน้องยังมีความคิดมีกระบวนการคิดเดิมๆอยู่ มันไม่ใช่ฟิสิกส์มหาลัยน้องต้องมีกระบวนการคิดมากขึ้นไปอีกลึกขึ้นไปอีกทุกๆช่วงชั้นน้องจะเห็นมต้นน้องมาเป็นไง ขึ้นมปลายมาเป็นไง ความแตกต่างบางคนรับไหวบางคนรับไม่ไหวถูกไหมเหมือนกันนี่น้องอยู่ในช่วง หัวเลี้ยวหัวต่ออยู่ถูกป่ะ น้องจะรับไหวในมหาลัยไหม ไม่ไหวก็ทำไง สองกว่าทายซิล ทายไม่ใช่เรื่อง แก้ปัญหาทายไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาอ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยๆเล่าให้ฟังกันอ่ะเพราะงั้นน้องรู้ไหม น้องรู้ไหม น้องเข้าปีหนึ่งไปน้องต้องเจออะไรมีคนเล่าให้ฟังยังวิชาเรียนอ่ะยังเหรอ
ยัง
ยังครับ
แล้วมันมันโม้เหี้ยอะไรกันว่าปกติเวลาเข้ามา
ไม่ มาถึงก็สอนแล้วก็ไป สอนแล้วก็ไป
อ่ะพี่จะเล่าให้ฟัง
อืมลิ้นจี่
สอนทันไม่ทันก็ช่างแม่งนะไม่ต้องซีเรียส
เออ
ไม่แคร์ค่ะ
ไม่แคร์
เย่
เสียใจแต่ไม่แคร์
อ่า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  น้องเข้ามหาลัยทุกภาควิชารู้ใช่ไหมเกือบทุกภาคแล้วเกือบเลยนะ น้องต้องเรียนแคล
รู้ครับ
เรียนฟิ และเคมีเคมีบางภาคไม่มี บางภาคไม่มีโชคดีไป บางภาคไม่มีอ่ะพี่จะเล่าให้ฟังจะเล่าให้ฟังฟิสิกส์มันเป็นไงน้องฟิสิกส์ ถ้าน้องไปห้องสมุดน้องจะเห็นเทคอ้างอิงที่เรียนปีหนึ่ง เทคฮาริเดย์อะไรนี่แหละ
Holiday
มันเป็นเทคหนาๆมีพี่เขาเคยเอามาให้ดูไหม อ่ะถ้าน้องเจอนะ มันเป็นเทคหนาๆเล่มหนึ่งที่รวมเนื้อหามสามเอ้ยโทษมสี่มห้ามหกสามปีเข้าไป แล้ว มันลึกกว่าเดิมพอได้ไหมก็เรียนลึกกว่าเดิมเพราะถ้าไม่ลึกกว่าเดิมมึงจะเรียนไปทำไมมหาลัยถูกไหม แต่ว่าก็จะเห็นสมการเดิมๆอยู่แต่ทีนี้มันปัญหามันอยู่ที่ว่า เทคเล่มเนี่ยมันรวมปีสี่ปีเอ่อมสี่มห้ามหกเข้าไปใช่ไหม แต่น้องเรียนเล่มนี้แค่ปีเดียวคือหนึ่งปีปีหนึ่งสองเทอม ถ้าน้องเห็นตอนมปลายน้องสอบ เอ่ออ่ะกลางภาคนี้สอบของไหลอ่ะสอบของไหลแถมแก๊สไปหน่อย เออถ้าน้องเจอกลางภาคมหาลัยน้องจะเจอของไหลแก๊สคลื่นแสงเสียงบางทีจะมีไฟฟ้าแถมไปด้วยต่อการสอบ midterm หนึ่งครั้ง นี่แค่ครั้งเดียวนะตอบ mid ครั้งหนึ่ง เห็นไหมว่าหลายเรื่อง หลายหัวข้อมันมากกว่ามปลายนะเขาถึงว่ามันยากกว่าแล้วเนื้อหาก็ยากกว่าแล้วนี่สูตรฟิสิกส์ไหนจะตีกันในหัวอีกถูกไหมหนักไหม หนักแล้วฟิสิกส์น้อง ก็จะเจอพร้อมกับเคมีเคมีถ้าน้องเจอเทคอ้างอิงที่เรียนมันจะเทคที่หนากว่าฟิสิกส์ พูดจริงๆหนากว่าฟิสิกส์จำไม่ชื่อไม่ได้ริชาร์ดหรืออะไรสักอย่างหนากว่าฟิสิกส์ มันก็จะรวมเนื้อหามสี่มห้ามหกเข้าไป แล้วก็ลึกกว่าเดิม concept เดียวกันเลยแต่ มันเรียนแค่เทอมเดียว เรียนแค่เทอมเดียว พูดจริงๆนะเรียนแค่เทอมเดียวใช่ฟิสิกส์เรียนเรียนสองเทอมปีนึง